เป็นไงบ้าง เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมโอ้ สุพรรษาป่วย พอพาเดินหน่อยมาลูกมา ย่า ย่า ย่ามาดูสุพรรษาหน่อยเร็วมาให้กำลังใจสุพรรษาหน่อยป่วยหน่อยเร็ว โอ้อยากได้กำลังใจนี่ พรรษาป่วยไม่สบาย อยากให้ย่าถามอาการหน่อยเฮ้า โอ้ป่วยทำไม ยังดื้ออยู่เลยนี่ เนาะ เดี๋ยวให้พี่จิตีเลยนะนี่ เนาะพี่จิ
ไหนเป็นยังไงได้ข่าวว่าป่วยหายหรือยัง ฮะ โอ้ยายไม่มีอะไรกินนี่ยายว่าจะกินองุ่นอยากกินด้วยบ่
กินไม่ต้องกินอย่ากินไม่ให้กิน
ไม่กินหรอกหนูป่วย
ป่วยค่ะป่วยเดินเดิน
เอากินหนึ่งหนึ่งก็ได้อ่ะ
พ่อพาเดิน
เอาเอากินแค่นี้แหละ หายหรือยังหนูอยากกินอีกแล้ว
พอแล้วของอร่อยเนาะ
อยากกินอีกแล้ว
กินน้ำไหมมาเร็ว
กล้วยให้กินเนาะ
ฮะ
กล้วยกินไหม
กล้วยได้อยู่กล้วยอ๋อ
กล้วยไม่มี ไม่มีเลย
ฮะ ไม่มีแล้วเรียกหาทำไม
เดี๋ยวไปหาก่อนนี่อยู่ตรงไหนกล้วย
สาวน้อยป่วยวันนี้ดูต้นไม้หน่อยเร็ว เออ ถ่ายเป็น โอ้น้ำเลยนะครับ สาวน้อยป่วยสาวน้อยป่วย หนูเหนื่อยไหมคะมานี่ก่อนเร็ว มามามาไม่ต้องไปไม่ต้องไปมาเร็วมาเร็วลูกมา เหนื่อยเหรอทำไมงอนจังเลยวันนี้ ฮะงอนจังเลย วันนี้ไม่มีกระจิตกระใจเลยวันนี้หนูป่วย หนูไม่สบาย
ยังไม่หายบอกเมื่อวานก็ยังเห็นอยู่
ยังไม่หายเพราะว่ายัง
กินได้ไหมกล้วยนี่
กินได้อยู่
กินกล้วยก่อนเด้อ
เออกินได้พรรษาชอบกล้วย เนี่ยไปไหนวันนี้ถอย
อันนี้มันนี่นี่
มา มามา ไม่เอาแล้วไม่ไม่เอา
อ๋อกล้วยก็ไม่กิน
ก็หนูป่วยนะย่าเออ
กล้วยก็ไม่กินกินขนมไหม
โอ้ไม่ต้องกินอะไรแล้วแหละทีนี้
โอ้ยกล้วยก็ไม่กินเลย
ไปเดินเดินยืดเส้นยืดสายกลัวขาแข็ง
ทำยังไง นั่งเดินไปเดินเดินเดินออกกำลังกายก่อน
เออ ต้องหลอกล่อแล้วนี่ ป่วยอะไรอย่างนี้นี่ พาวิ่งเลยนะนี่ถ้าป่วยอย่างเงี้ย
<laughs> เปิดการเมืองภาษา
ป่วยอะไรอย่างนี้นี่ป่วยไม่ใช่ป่วยแล้วอย่างนี้นี่ป่วย ป่วยยังไงดูดูเหมือนคนป่วยเลยนี่ฮะ
ป่วยงองแงงหรือเปล่า
ฮะ
ป่วยงองแงง
ป่วยอยากกอดพี่จีหรือเปล่า กอดพี่จีไหมเดี๋ยวพ่อให้กอดเอาไหม มาเร็วมาเร็ว จะกินอะไรนั่นน่ะนะ
เอาไปผูกไว้ป่า
เดี๋ยวหนีวิ่งหนีนะนี่ วิ่งหนีไม่รอนะ เออเออเออ เออ งอนงอนงอน ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน โอ้ โอ้ บอกคอไว้อีกแล้วโอ้ไปไหนลูกไปไหน โอ้ เดินช้าๆ คนป่วยเดินช้าๆลูก เดินช้าๆเดินช้าๆเดินช้าๆ
คนป่วยอะไรเดินเร็วจังเลยนี่ฮะ
เอ๊ะ ป่วยอย่างนี้ไม่เอาแล้วนี่ ฮะ ป่วยอย่างนี้ไม่เอาแล้วนี่ ป่วยยังไงอย่างนี้นี่
ฮะ
มามาทางป่วยมาเร็ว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  มาเร็วเร็วเร็ว
ถามเร็ว
ไปมันกินอะไรมันไปแอบนอน
เออ เออตื่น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 
ปูร้องคาราโอเกะแล้วไปแอบนอน
เออตื่นตื่นตื่น โอ้
ยังไม่ได้
อ่า
แล้วไปแอบนอนบอก
ตื่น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  ตื่น เออแอบนอนเนอะ เออ เออ
เมาค้างบ่
นี่ถามถามป่วยถามข่าวร้านหน่อยเร็ว
ง่าด่า
ถามข่าวร้านหน่อย ตาเน่เน่เน่ปูถามเร็ว
เออ อันนี้เรา
ด้า
เออเป็นไงบ้าง
ทำยังไง
ด้า
เออเป็นไงลูกเป็นไงหายยังหายยังหายแล้วเนาะ
สบายดีหรือยังจ๊ะ หายหรือยัง หายหรือยัง
ป่วยแต่ดูไม่เหมือนป่วยนี่อยากอยากวิ่งมากกว่า
หายหรือยัง
หายยังบอกปัวหายยัง
หายแล้ว
หายยัง
หายแล้วหายแล้ว
หายยัง
หายแล้ว
หายยังคะ หายยังโอ้หายแล้วโอ้ยระวัง
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
ระวังระวังระวังกิ่งไม้ลูก ว้าคนดี
อืม
ว้า
อืม นี่กดแล้วกดไว้แล้วกดไว้แล้วกดไว้แล้ว
ช่วยด้วย
กดพอไว้แล้วกดพอไว้แล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
กดไว้แล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยพ่อด้วย
เฮ้ยกดตรง
เออ อาการดีขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ หลังจากที่เงาเงามาอ้ากดพ่อถ้ากดพ่ออย่างนี้แสดงว่า
อืมไม่กดรอข้างใน
อ้า
เฮ้ยเอวเนาะ
ฮึ
ถ้ากดพ่ออย่างนี้แสดงว่าหายแล้วนี่ หายดีแล้วนี่ นะคนสวยนี่หายดีแล้ว เนาะพี่กิ๊
ฮึฮึ
อ่า
หาดีแล้วนี่
ถ้าหายดีแล้วก็ไปไปพักเดินใกล้ๆแค่นี้พอเนาะ
ไปพักเลยเข้าหลักเลย
พอ อ่าไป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 มามามา
ตรงนี้มันแคบเกินไป
เดินอย่าดื้อแรงแล้วนี่ดื้อแรงแล้วแสดงว่าหายแล้วนี่ หายแล้วดื้อแรงแล้วแสดงว่าหายแล้ว
ถ้าเล่นนานกว่านี้สงสัยจะ เล่นเลยนะครับนี่
กินน้ำก่อนไหมมา กินน้ำก่อนไหม มา ให้น้องกินน้ำก่อน
บุกบ้านครับบุกบ้าน
กินน้ำก่อน
บุกบ้านนะพึ่ง
สาหิวน้ำ
เข้าไปหาใจบุญสิ
นะไม่ต้องไปเดี๋ยวจะติดกัน ติดเดียวแล้วนี่อ่ะ
ต้องเอางามมาปล่อยใส่
เออต้องให้พี่งามปล่อยใส่
กินน้ำก่อน อย่าเล่นน้ำนะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่หิวมั้ง
หนาวหนาวหนาวไม่เอา
พ่อ
โอเคฮะเดี๋ยว
สุพรรษาไม่กินน้ำนะครับ อย่าไปกินสับปะรดเด้อนั่นมานี่
เออ
ช่วงนี้ต้อง
เออ
เลือกอาหารกินหน่อยนะครับเพราะว่า ช้างถ่ายท้องต้อง กินอาหาร
<laughs>
แบบ
ครับผม
ดีๆครับ กินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ครับ
ไปเที่ยวบ้านนิชาดาไหม ไปเที่ยวบ้านนิชาดาไหม
โอ้มะยมเพียบเลย
ไปเที่ยวบ้านนิชาดาไหม อ่ะปิดคลิปก่อนเร็วเข้าพักผ่อนก่อนโอ้กินอะไรมั่วซั่วมานี่มาพอแล้ว
ปิดคลิปก่อนแล้วสา
อ่ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมในช่องอะไรครับ อ่าปิดคลิปเลยเร็ว อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องอะไรครับ Family SRITHAPTHAI อ่าบ๊ายบายครับผม
บาย
เร็วเร็วเร็ว